จะมารีวิวห้องซักไยให้ไปนะตรนนี้ก็จะเปลี่ยนบนนอนบนนอนของซางอะตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเตียงซักเตียงซักไรตองนี้ก็จะเปลี่ยนท่านท่านวางเครื่องวางยังตงนี้เป็นท่านวางสีตรนี้จะเป็นตังลูกค้ามนา,านั่งทานะกินน้ำกินยังหรือว่ากินขา้าว ทางวินีจเลยตัวนี้จะเป็นฝาสีดาบเป็นฝาจะเต็มหมดเลยตัวนี้เป็นรหัสวิไฟให้ลูกค้าเล่นเนาะลูกค้ามันนั่งจะเล่นวิไฟตรงนี้จะเป็นเวนเวนให้ลูกค้าเบิงบ้งเบิงบ้งแบบเบิ้งเงี้ย ันนี้ก็จะเป็นตู้ตูว้วางเครื่องว่างเงี้ยวางเครื่องไส้หรือว่าเครื่องสักลายนี่หน้าจะเป็นเข็มเป็นเข็มเป็นจุกซีเป็นถุงเมื่อทุงยันอยู่นี่นะตัวนี้จะเป็นหัววันนอน่ะ ประมาณนนเป็นอมน,นอนตรงนี้จะเป็นประตูนะประตูแต่ว่าสร้างเห็ดเอาไมาเป็นมาอาบเป็นเห็ดเป็นห้องนะอาสนาจะบ่คอยได้ยินเสียงเวลาเปิดเพลงเปิดอย่างเฮงทางนอกจะไ่ได้ยินนี่จะเป็นเตียงซัก น,นจะเป็นซองดูรากาศเนาะเหตุเป็นปาร์ก ตงนี้เป็นดีเจเต็มหัเป็นดีจเ,เนดจนีเป็นประตูทางออกทางเข้าฝาสีด่านเั่นเต็ม,มให้แตง่งแต่ปี2014 ตอนจะไปเที่ยนก็จะเป็นประมาณนี่หอมหอบสีดาน